แดงเฟี้ยงทิ้งไปข้างล่างเลย
สิบลูก
เอามีดผ่าดูได้เลยแดงทุกลูก
ยี่สิบ
มามาลูกละยี่สิบ
เอาไปเอาไปปั่นน้ำสิเอาสิบลูก
เอานี่นี่ให้ดูเลยให้กินเลย
สาม
แดงทุกลูกนี่ดูความแดงดิ
สี่ ห้า
ใบละยี่สิบเอาลูกค้าลองชิมให้เขาดูหน่อย ชิมดูสิเอาไปทั้งอันเลยหนูเอาไปทั้งอันเลย
หก
กินนิดเดียวมันไม่อร่อยต้องกินทั้งทั้งทั้งแผงเลยอะ
หกแล้วหกแล้ว
เอาไปลูกละยี่สิบเลือกเลย
เอาไปปั่น
ใบละยี่แดงทุกใบ
อ๋อ
แดงทุกใบ
หวานค่ะ
หวานเจี๊ยบเลยเนาะ
หวานค่ะหวาน
ไอเตียวขนมออกมาเอาลังมาวางถุงเร็วๆลูกละยี่สิบ
กี่ลูกแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ใบละยี่ใบละยี่มามา
เจ็ด ขอขอด้วยหน่อยแปด
ใบละยี่สิบเลือกเอาเลยเอามาเดี๋ยวพี่ยาแกะให้
เก้า ขอถุงหน่อยค่ะ
นั่นนั่นนั่นล่างก็ได้นะ
ขอถุงหน่อยพี่ยา
สวัสดีครับคุณ
มามาเดี๋ยวเอาถุงให้
อันนี้สิบค่ะ
คุณสุวารี
เอาถุงไปไหนแล้วตีเอาถุงมา
เออก็ยังว่าอยู่เอาถุงอยู่นี่
ถุงละยี่ใบละยี่
ไปปั่นนะ
เดี๋ยวพี่ยาแกะให้อ่ะแกะให้ลังล่าง เอาอันนี้ก็ยี่สิบเดี๋ยวไปเอามาอีก
อันนี้ค่ะสิบลูก
สองร้อยสิบใบสองร้อยเอามีดไปไหนแล้วใบละยี่ลูกค้ามาเร็วๆลูกใหญ่ๆยี่สิบบาทแดงๆเอามีดหายไปไหนอะซี
เอานี่มันแอปเปิ้ล
ไม่ใช่
มีอยู่ข้างล่าง
มาจะผ่าให้ดูมันแดงทุกลูกแดงทุกใบอะมามาขายใบละยี่จ้าใหญ่ทุกลูกแดงทุกลูก
ใช่ นับก่อนว่ากี่ลูกจะได้จ่ายเงินถูก
เลือกเอาเลยเอาถุงมา เอาเอาหยิบเลย
ไปจ่ายเงินที่ไหนหรอ
จ่ายกับพี่ยานี่แหละ
ก็จ่ายกับเจ๊ยาด้วยหรอ
จ่ายกับพี่ยานี่แหละกี่ใบจ๊ะ
ไม่ต้องใส่ถุง
เดี๋ยวไปเอามาอีกทอนสี่สิบสี่ทอนสี่สิบเอาไปเอาไปลูกละยี่สิบ
นับก่อนว่ากี่ใบ
ห้าลูกร้อยเดียวเอาเลยนี่นี่เดี๋ยวผ่าให้ดูลูกนี้ว่าแดงไม่แดงถ้าไม่แดงนี่ให้เพี้ยงหัวคนไหนดีแดงไม่แดงทายที่แดงไม่แดง
แดง แดงครับ
นี่แดงทุกลูกแดงทุกใบอะ
มาใจต่อนั้นได้เลยนะคะ
เอามา กินดูเอาชิมดูก่อนชิมชิมชิม
ยายี่สิบ
ชิมเลยชิมเลยมาเดี๋ยวพี่ยาย
ยาหนูขอชิมหน่อย
อืมหวานทุกลูกนี่ดูดิโหดูดิเอาไป
น่ากินอ่ะ
เออวันนั้นเราก็ขายอย่างเงี้ยแหละวันอะไรวะพี่นาที
เด็กเปรี้ยวเลือก
อ่ะหนูเอาชิมก่อนชิมแล้วเอาเตียไปแดงทุกใบลูกค้าไม่ว่าลูกไหนก็แดงหมดนะยี่สิบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจ
อืมแม่ค้าก็แดง ยี่สิบบาทจ้ะ ถึงแล้วนะ อ่าใบละยี่สิบเหลือน้อยแล้วจ้า
พี่ยาอันนี้สามลูกอันนี้ห้าลูก
สาม ห้าร้อย อ่ามาเร็วๆลูกค้าเอากี่ลูก แดงทุกลูกไม่ไม่แดงเอาไปเอามาคืนพอดีเลย ยี่สิบจ้ะยี่สิบเอาเลยลูกเลือกเอาเลย ยี่สิบทุกใบเลย น้องกี่ใบนะ อ่าพอดีเลยลูกใหญ่ สี่สิบอันนี้สี่
อันนี้ห้าอันนี้ห้าลูก อันนี้สามลูก
ทอนหกสิบทอนหกสิบ
เป็นเท่าไหร่ละร้อยหก
มาทอนหกสิบ